อาวาริยชาดก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภคนแจวเรือประจำท่าคนหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นเวลาช้านาน คิดอยากจะโปรดญาติโยม จึงเข้าไปเที่ยวภิกขาจารในเมืองพาราณสี พระราชาทรงเลื่อมใส แล้วนิมนต์ให้จำพรรษาในสวนหลวงเพื่อถวายทาน พระราชาจะเสด็จไปฟังธรรมวันละครั้ง ฤาษีมักจะให้โอวาทเป็นประจำว่า มหาบพิตร พระราชาไม่ควรมีอคติสี่อย่าง เป็นผู้ไม่ประมาทสมบูรณ์ด้วยขันติ มีเมตตากรุณา ครองราชย์โดยธรรม ที่สำคัญ พระองค์อย่าทรงโกรธเป็นอันขาด ไม่ว่าที่ไหนๆ จะเป็นในบ้าน ในป่า หรือที่ลุ่มที่ดอนก็ตาม ถ้าทำได้ พระองค์จะเป็นที่รักของทวยราษฎร์ตลอดไป พระราชาทรงเลื่อมใสยิ่ง จึงถวายหมู่บ้านชั้นดีที่เก็บเงินสวยภาษีได้ปีละ100,000 กหาปณะให้1ตำบล แต่ฤาษีไม่รับ เพราะถือว่าเป็นกิเลส จนเวลาผ่านไปได้12 ปี ต่อมาวันหนึ่ง ฤาษีคิดจะเดินทางไปโปรดญาติโยมที่อื่นบ้าง จึงไม่ได้เข้าเฝ้าทูลลาพระราชา เพียงบอกให้คนเฝ้าสวนหลวงไปกราบทูลให้ทรงทราบ แล้วก็ออกเดินทางไปถึงฝั่งแม่น้ำคงคา ที่ท่าเรือมีคนแจวเรือไปส่งคนข้ามฟาก แล้วค่อยคิดค่าจ้างเอาตามใจชอบ เมื่อลูกค้าไม่ให้ ก็มักจะมีเรื่องทะเลาะชกต่อย และขู่เอาเงินค่าจ้างจากผู้โดยสารอยู่เป็นประจำ เมื่อไปถึงท่าเรือแล้ว ก็ขอใช้บริการเรือจ้างของนายอาวาริปิตา เขาถามขึ้นด้วยอาการเกียจคร้านว่า ท่านจะให้ค่าจ้างเรือผมเท่าไหร่ล่ะ โยม อาตมาจะให้ของดีที่ทำให้ร่ำรวยทรัพย์แก่ท่าน ฤาษีตอบเขาฟังแบบงงๆ ว่าจะได้อะไรกันแน่ จึงพาฤาษีข้ามฟากไป พอถึงฝั่งที่หมายแล้วจึงพูดขึ้นอีกว่า ท่านจ่ายค่าจ้างด้วยครับ ฤาษีจึงบอกของดีเป็นธรรมโอวาทว่า โยม ขอค่าจ้างกับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปฝั่งโน้นก่อนสิ เพราะจิตใจของคนที่ข้ามฟากแล้วกับคนที่ยังไม่ได้ข้ามฟาก ต่างกัน ขอท่านจงอย่าโกรธนะ ไม่ว่าที่ไหนๆ ทั้งในบ้าน ในป่า ความร่ำรวยในทรัพย์ก็จะมีแก่โยม นี่แหละของดีนะโยม เขาถามว่า สมณะ นี่หรือคือค่าจ้างเรือที่ท่านให้ผม ฤาษีจึงตอบว่า ใช่ละโยม คนแจวเรือจึงตอบ ไม่ได้ต้องเป็นเงินสิ โยมนอกจากโอวาทนี้แล้วอาตมาไม่มีอย่างอื่น คนแจวเรือโกรธมาก พร้อมกับตวาดว่า ไม่มีเงิน แล้วลงเรือผมมาทำไม ผลักฤาษีให้ล้มลง แล้วนั่งทับอกตบปากท่านหนึ่งที จากนั้นภรรยาของเขาซึ่งกำลังตั้งท้องแก่ ได้ถืออาหารมาส่งเขา และภรรยาของเขาจำฤาษีนั้นได้ จึงร้องห้ามบอกสามีว่า พี่ ฤาษีนี่ประจำอยู่ราชสำนักนะ พี่อย่าตีท่านนะ คนแจวเรือกำลังอยู่ในอารมณ์โกรธ จึงลุกขึ้นตบภรรยาโดยแรง ถาดข้าวแตกกระจาย ภรรยาล้มลงกระแทกพื้นดิน ทำให้ลูกทะลักออกมาทันที ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นต่างมายืนมุงดู และช่วยกันจับมัดเขาไว้ เพราะนึกว่าเป็นโจรฆ่าคนตาย นำไปถวายพระราชา คนแจวเรือถูกวินิจฉัยให้จำคุกตลอดชีวิต พระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบแล้ว ได้ตรัสให้โอวาทภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้จะให้โอวาทควรให้แก่คนที่เหมาะสม ไม่สมควรให้แก่คนที่ไม่เหมาะสม ดังฤาษีให้โอวาทแก่พระราชาได้หมู่บ้านชั้นดี แต่ให้โอวาทแก่คนแจวเรือจ้าง กลับถูกตบปากซะงั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะกล่าวสอนใคร ควรดูความเหมาะสม เพราะคนพาลย่อมไม่ยินดีในธรรม เป็นพาลทุกเมื่อ สาลิยชาดกหมอผู้โชคร้าย ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเทวทัตผู้ไม่อาจทำความสะดุ้งกลัวแก่พระองค์ได้ จึงตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกชายพ่อค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นเด็กมีอายุได้ 7-8 ขวบ วันหนึ่ง ขณะกำลังเล่นอยู่ใต้ต้นไทรหน้าบ้านกับเพื่อนวัยเดียวกันนั่นเอง มีหมอร่างกายพิการคนหนึ่ง ไม่ได้ทำงานอะไร เดินออกจากบ้านมาพบเด็กๆกำลังเล่นอยู่ เหลือบไปเห็นงูตัวหนึ่งโผล่หัวออกมาจากโพรงไม้ คิดวางแผนไว้ในใจว่า เราเดือดร้อนเงิน ไม่มีใครว่าจ้างเรา น่าจะล่อเด็กพวกนี้ให้งูกัด แล้วเราจะได้รักษาและมีเงินใช้ คิดได้แล้วก็เรียกเด็กลูกชายพ่อค้ามาหา แล้วพูดว่า หลานชาย เจ้าอยากได้นกสาลิกาไหม นั่นไง บนต้นไม้นั้น มันอยู่ในโพรงนั่นเอง ลูกชายพ่อค้าไม่รู้ว่ามันเป็นงู จึงปีนต้นไม้ขึ้นไปจับถูกคองู พอรู้ว่ามันเป็นงูเห่าเท่านั้น ก็รีบเหวี่ยงทิ้งไป บังเอิญว่างูนั้นถูกเหวี่ยงไปทางหมอร่างกายพิการคนนั้นพอดี งูรัดคอและก็กัดไปหลายที พิษงูทำให้หมอนั้นล้มลงเสียชีวิตในทันที จนไม่สามารถเยียวยาได้ทัน เสร็จแล้วงูก็เลื้อยเข้าป่า ชาวบ้านต่างพากันมุงดูร่างกายของหมอ ที่นอนตายอย่างน่าสมเพช พระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบแล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดประทุษร้ายคนไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมกลับมาถึงคนพาลนั้นเอง เหมือนละอองฝุ่นที่บุคคลซัดไปทวนลม ย่อมกลับมากระทบเขานั่นเอง ฉะนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว อย่าคิดทำร้ายคนอื่น เพราะตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเอง